บอดมากนะมีแต่แบบบทกอดนะอีหยังนะ
ป้าสูงกว่าอย่างเด้อ กูนอนกับมาดามหญิง
ชื่นชมขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่เข้าใจครับ บางคนเขาก็บ่เข้าใจครับผม ขอบคุณที่เข้าใจนะครับ
ปลาสักกูนะ
ตอนนี้มาดามดินไปฉีดยานะครับ
ปลาโฆษณาสักกู
ไปฉีดยา
เป็นไข่
ถ้าโคโลนมานี่เป็นบ้าวะดิท่าละไปมีบ่นี่ ไอ้ท่าโคโลนบ่เป็นบ้าวล่ะ ซื้อมาละไป มาเลี้ยงกันบ่มีระวังไว้สิขึ้นไปเบิ่ง ต้องท่าอยู่ของเป็นบ้าวแล้ว คุณนวดเกิดละเออตัดผมมึงสิละคือแล้ว เอออย่าไปโกนนะมันนี่แข็ง
แต่มันคือกด
นี่ไปตัดดูๆใหญ่มันเง่า อัดสองอาทิตย์ตัดเทีย
เล็บกับเพชรมาใหม่
หัวกระสาดูๆว่าสั่นมันนี่แข็งเออ ครับรอนะครับแอดมินกำลังอนุมัติครับผม พะเนี่ยเบื้องหลังครับพี่น้อง
คิว ไอ โตเกียวมิวสิค
ขอบคุณครับ
คนดู
รอกล่องท่านเนี่ยแต่งตัวนะครับเนาะเหลือหลายคนเรื่อยๆครับผม
พี่มดขับรถไปครับตอนนี้จิมมี่กำลัง
พี่เจนนี่ไปฉีดยานะครับเนาะเพราะสบายพี่น้อง
รถไปนะครับผมเพราะว่าเสื้อผ้าผมก็อยู่ในรถพี่มดผมไม่ได้เอาลงมา
เอ่อ
ไม่รอดกำลังกำลังมา
ไปฉีดยาครับพี่เจนนี่เพราะสบาย พี่เจนนี่เพราะสบายครับ มาจะกินยากับย่านแบบบ้อนนี่ต้องฉีดยาครับพี่น้องสิได้เศร้ากับท่านนั้น นั่นก็มีความน่ารักของนางอยู่ครับครับเตอ ทุกคนมีความน่ารักเป็นของตัวเองหมดครับ
อยู่ข้างล่าง อยู่ห้องอัน อยู่ห้องซื้อบัตรอะไรเรื่อยไป
ตาดูดี คลิกลิงก์เด้อครับพี่น้อง ผู้ใดอยู่ในกลุ่มเนี่ยครับใครอยู่ในกลุ่มเนี่ย รอเลยนะครับปูสารรอเลยครับ
ถ้าไม่มีหน้าเปล่าไง
เฮ้ยผมอยากว่าไปเบิ่งทางแรงครับแบบย่าน
เขียนมาเลย
ย่านแบบผู้เพิ่นอยู่ในกลุ่มแล้วเบิ่งแล้วย่านบ่ซื้อไผพี่น้อง แม่นครับน้องเขาน่าสงสารแม่นครับผม กันย้อนทั้งสี่ล่ะครับน้องก็ได้ฟังแต่คำลบคำหยัง ก็เลยเป็นอันนี้ไปเลย ต้นต้องให้ กำลังบวกครับบ่แม่นลบ แม่แซมครับ ช่างประจำตัวบอส บรรยากาศครับประมาณนี้ครับพี่น้องทางนอก มีหลายสันครับพี่น้องเขามานี่ก็จะเป็น ห้องแต่งตัว แต่ อี พี เจ็ดคนนี้ครับพี่น้อง ห้องอะไรอยู่นี่แต่ อี พี เจ็ด ห้องแต่งตัวศิลปินครับ สู้ๆนะครับแม่ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องน้ำฝนด้วย ขอกำลังใจหน่อยครับนี่
ฝากเป็นกำลังใจให้น้องน้ำฝนด้วยนะคะ
นี่ขอบคุณครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ก็สีบ่มีอย่างไรครับพี่น้อง ไล่เบื้องบรรยากาศครับ ใช่ครับ เรามีอะไรใหม่ๆทุกรอบครับรับรองบ่ซ้ำกันจาก อี พี ครับพี่น้อง ใช่ครับกำลังเป็นบาวครับพี่น้อง ริวกำลังเป็นบาว ว้ายเสียงพี่เบสพอมากนี่ เฮ้ยผ้าเบิ้งน้องอาด แต่งหนากับน้องชอปเปอร์
สุดตายครับผม เตรียมตัวเตรียมตัว
แสดงดีมากเลยนะตอนซ้อมนี่
ขอบคุณครับ
นี่ต้อง
ต้องต้อง
ต้อง spoil spoil นี่
ต้องขอมารับชมแล้วนะครับผม
นี่
ก็ส่งหามี่แล้วแบบ
ถ้าน้องรับเชิญครับ น้องมารับเชิญครับ น้องน้ำฝนครับ ไม่ว่าใครจะมารับเชิญ แม่แม่ก็ให้กำลังใจทุกคนครับอบอุ่นมากครับ
โอ้
ครูชินจังก็ถามว่าน้องน้ำฝนคือใครอธิบายหน่อยครับ
อ๋อ น้องน้ำฝนก็คือน้องคนที่ ที่ผมไปเยี่ยมบ้านน้องนะครับพี่น้องคนที่ผมไปเยี่ยมบ้านน้องไปแต่มีซอยน้องนะครับคนที่ ที่น้องอาจจะได้ติดตามบางคนอาจจะไม่ได้ติดตามบางคน
เมียนครับผม
ที่ว่าผมไปช่วยเหลือน้องแต่ว่าน้องน่าสงสารพี่น้องคือน้องเป็นเด็กที่น่าสงสารแบบว่า
เล็กมาทำ
อยู่กับ
แล้วพี่สิจัดการให้
พ่อแม่ครอบครัวที่แบบว่าหนากันดารแต่แบบว่า
ในเขียนชื่อตัวเองไว้เขียนชื่อเพลงกับเขียนชื่อเจ้าของ
ที่ว่าจะเป็นพี่น้องคือแบบ ครอบครัวน้องค่อนข้างที่น่าสงสาร แม่คิงอะเบื้องต้นแม่คิงแม่ก็ได้ไปซอยแล้วล่ะที่แม่แม่คิงแม่ก็ไปซอยแล้ว พอดีน้องก็อยากมาแบบมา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 ลองเพลงมาหาประสบการณ์มาอย่างอย่างสิ่งนั้นมานะครับ
ครับผม เฮ้ยอันอันไปได้เอ็มวีเมื่อนั้นเอ็มวีน้อง
แม่ครับเป็นพี่น้องพี่น้องแม่คือว่าไปซอยน้องไปซอยน้อง
โอเค
น้องก็เป็นเด็กที่น่าสงสารหนึ่งคนเป็นเด็กที่น่าสงสารครอบครัวน้องก็ค่อนข้างที่สี อ่าค่อนข้างที่สียากจนจังน้อยว่าหนึ่งคือ จากการอยู่น้องที่ว่าไปสัมผัสไปไปเยี่ยมบ้านน้องสิน้องค่อนข้างที่น่าสงสารอยู่กันดารพอสมควร
ครับผม
เอาเลยครับแม่ ไปได้แม่ แมนครับพี่น้องทำมาแบบตัวเติมผมก็ต้องแต่งหนาอยู่พี่น้องหนาไอ้ส้มแนเด้อผมก็ต้องได้เห็นนี่
พักผ่อนหน่อยครับพี่น้องพักผ่อนหน่อย
ผมก็ต้องว่าถ้าท่าลิงน้ำกับลิงแห้งส้ม แต่ท่าลิง
บอปกติเขาสมอยู่แล้ว
อยู่
ครับผมแค่บล็อกไม่ให้เมนนะครับไม่ได้บล็อกออกนะครับผม
บอกยังก่อน
บอกว่าหมายถึงเขาจะพิมพ์มันนี่นะแบบ
อ๋อ
บล็อกบ่ให้เมนสิครับ
อ๋อ
บล็อกคอมเมนต์เฉยๆไม่ได้บล็อกออกจากไลน์นะครับ
อย่าด่ามากันพี่น้องไม่ไม่กับ
อย่าเข้าใจผิดเด้อพี่น้อง
แมนครับ หักแพ่งกันไว้นะครับหักแพ่งกันไปตุ่มกันไปที่ยังคนเดียวมันแก้มยาสยาสดามายาสวากัน
เรื่องข้าวเหนียวนนมานงมานงมันหนึ่งหนึ่งไหม
เออคือของเดียวไม่บอก
แต่ตัวนั้น
อืม
เข้าใจ
ฮักกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม่อยากจะได้แตกมากคือน้ำพาข้าวเหนียว
เออ
นี่เอาคือคือเท่
ยาความสีไม่ส่งผมยังไง แต่ยาก
อย่าเข้าใจผิดนะครับผม
อย่าสิกินต้มไก่อย่าลืมน้ำดอก
ใส่ซ่า
กินต้มไก่ยาสดามา
แต่งครับทุกคนก็แต่งเรื่อยๆครับผม
คอมเตอร์กำลังทำงานตอนนี้พี่น้อง กำลังงานสำรวจสมาชิก
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่เข้าใจนะครับ
พอได้เขาเป็นคนรุ่นเหรอ
แม่ยังโอเคไหม
เรารู้สึกไง
ซื้อตั๋วคลิกลิงก์เลยครับมีลิงก์
เติมรถยัง
ปักลิงก์ให้แล้วกดเข้าไปลิงก์ครับพี่น้อง ถ้าเข้าไปที่เพจครับว่าซื้อบัตร
ถึงได้หน่อย
อี พีที่เก่าครับแอดมินก็จะดำเนินการส่ง
เป็นว่าดี
เขาเกิดไป
อ่าบัญชีให้แล้วก็โอนครับ
ถามแม่เดียวว่า ยาแต่งหน้ากับไผบ่
ใช่ครับเป็นไข้ก็เป็นไข้เยอะครับพี่น้อง
เอาวันนี้
พักผ่อนบ่เพียงพอทุกคน
ลืมทุ่มไปครับ
แล้วก็ก็สิ
ทำให้ไฟเริงล่า
บ่สดชื่นแต่ก็ต้องสดชื่นมื้อนี้
เบื้องหลังยังศิลปินน้องศิลปินได้มาขึ้นไปไหนที่เดี๋ยวต้องเป็นคนละคน
เมียนะครับ ต้องเป็นคนละคนครับ
อยู่ด้านหลังสิเมื่อยสีล่าพอได้ กระเทปออกมาหลดแต่ว่าขึ้นเวทีไปแล้วคุณจะไปแสดงอาการได้ บ่ว่าสิยังได้กับทางต้องให้ห้าลาเรื่องเท่านั้น
ใช่